ไม่เอาวะไปแกล้งคนดีกว่ากูถึงเวลาเปลี่ยนแทน ยังได้ไปแกล้งพี่ชายสุดเด็กของเรากัน แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงยังไงดี
อะแฮมปะ รับสิไอพี่เก
มีไร เฮ้ยมึงใคร
น้องพี่ไง
น้องกูเป็นผู้หญิง เดี๋ยวไอ้สกายมึงแกล้งกูเหรอ
ฮ่าฮ่า
ใช่พี่ที่มีจงไหม
มีทำไมจะเข้าหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวพี่เอาเข้า พี่ก็อยากแกล้งเพื่อน
ที่เธอลงเข้ามาทักว่าฉันน่ารักแค่นี้แค่นี้แล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรที่นี้ที่นี้มันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายดูดีดูดีมันเขิน
เฮ้ย
กูตกใจหมด
กูขอน้องเข้ากลุ่มได้ไหม
ได้
สปาย038 เชิญ สกาย636
ไงครับทุกคน ผมสกายอายุ15ครับ
พี่สปายอายุ18น้องรู้อยู่แล้ว
ผมบิ๊กนะอายุ15ครับ
พี่ไททันอายุ18
และเราปันปันอายุ15นะ
เราขี่มาอยู่18
กูอีป้ายู18
บักอีฟ
อะไร
พูดดีๆกับน้องหน่อย
ไม่เป็นไรพี่ผมมิติ ผมไปแล้วนะผมง่วง
แค่2 ทุ่มเองนะเรจัง
นั้นไปเล่น99กัน
อีกละอีสัตว์
และอยากเล่นเหมือนกัน
เน้นผู้เล่นก็ได้
วิมีเล่นเหมือนกันเลยนะ
เสือค่ะ
มาใครว่ากัดกันออกมากู ฮะ ชิบละทะเลาะอะไรกันลูก ใจเย็นๆ เรื่องย่างหมอนอีกแล้วเหรอ โกโก้ปาซื้ออันใหม่ให้แล้วนะ ไอเราก็อีกตัว ไปแย่หมอนพี่เขาปาไปนอนเถอะ สุดท้ายก็นอนด้วยกัน เฮ้อเหนื่อยกับมาบ้านนี้
10 นาทีต่อมา
กูนอนไม่หลับอีกแล้ว หาอะไรทำดีกว่า แล้วจะทำอะไรดี โทรหาไอเด็กนั่นดีกว่า เดี๋ยวทำไมกูถึงคิดจะโทรหามัน ช่างแม่ง
เออฮะ
เออ พี่มีอะไรเหรอครับ
เสียงเป็นไร
ผมแค่เจ็บคอนิดหน่อย และพี่มีอะไร
กูแค่อยากจะคาสายเฉย
รู้สึกเลยค่าสายด้วย
ก็ได้ครับ
ๆแล้วไม่เปิดกล้องเหรอ
เออ ผมแค่ยังไม่พร้อมครับ
เค กูนอนละ
ครับ
ฝันดีนะคะพี่อีฟ